อ้าวการดูแลรักษาหูข้อต่อมาอ่านค่ะไม่ตะโกนใส่หู
ไม่ตะโกนใส่หู
การพูดเสียงดังๆอย่างในภาพนี้อันตราย
จบจบแล้วหูจะแตก
การไปกรีดเสียงดังๆใส่หูเพื่อน หรือหูคนอื่น หูของเราเนี่ยจำกัดในการใช้เสียงนะคะใครชอบเปิดทีวีแล้วเปิด
เสียงเยอะ
เสียงดังสุดสุดเสียงเลยมีไหม ไม่มีเราควรจะเปิดเสียงพอประมาณให้เราได้ยินนะคะไม่ใช่ว่าเปิดเพลงเสียงดังโครมโครมโครมลำโพงสั่นโอ้โหอย่างนี้เสียงดังมากและอย่างในภาพอย่างเงี้ยไปตะโกนใส่หูเพื่อนอาจจะทำให้หูอื้อหรือว่า
แก้วหูแตก
แก้วหูแตกได้ด้วยเสียงดังๆหรือว่าเวลาไปเที่ยวงานต่างๆเขาจะมีเปิดเพลงเสียงดังใช่ไหมคะอย่าไปยืนใกล้กับลำโพงที่เขาเปิดเสียงอยู่ไปชมคอนเสิร์ตรู้จักคอนเสิร์ตไหมคะ ไปชมคอนเสิร์ตไปดู ดนตรีอย่างเงี้ย อย่าไปยืนใกล้กับเครื่องเสียงหรือว่าลำโพงนะเพราะว่าคอนเสิร์ตเนี่ยเขาจะใช้เสียงดังมาก ถ้าเด็กๆอย่างตัวเล็กๆอวัยวะยังบอบบางอยู่ไปยืนใกล้อาจจะทำให้เกิดหูอื้อหรือว่าหูแก้วหูแตกหูหนวกได้นะคะดังนั้นข้อสำคัญในการดูแลของเราก็คือไม่ตะโกนใส่หูหรือไปยืนใกล้กับเสียงดังๆ เหมือนข้อสามนี้ก็คือ อ่านค่ะไม่ฟังเสียงที่ดังเกินไป
ไม่ฟังเสียงที่ดังเกินไป
อ่าอย่างในภาพนี้เอาหูไปใกล้กับอะไรคะ
ลำโพง
ลำโพงไม่ทำแบบนี้นะเป็นการทำลายหูของเราเลยนะคะอ่ะต่อไปจบแล้วในเรื่องของการดูแลรักษาหูอวัยวะต่อมา จมูกเรามาดูการดูแลรักษาจมูกเอาอ่านค่ะ
การดูแลรักษา
เดี๋ยวถ้าเรียนจบก็จะมีรางวัลให้อีกอยากได้ไหมอ่ามาดูการดูแลรักษาจมูกกันเอาอ่านค่ะหนึ่งไม่อะไรคะ
หนึ่งไม่
ไม่แคะจมูก
ไม่แพ้
นักเรียนชายอ่านด้วยนะหนึ่งไม่แคะจมูก
ไม่แพ้
อ้าวแล้วไม่แคะทำยังไงดีล่ะคะครู ทำยังไงดีล่ะคะถ้าไม่แคะ หมายถึงไม่นำเล็บของเราเล็บยาวๆแหลมๆเนี่ยเข้าไปแคะเอามีคนทำอ่าให้ทำยังไงคะ
เอาแคสเตอร์บัต เอาแคสเตอร์บัตอีกแล้ว
อ้าวให้ใช้ผ้าหรืออันนี้อันนี้ทำไม่ถูกนะใช้นิ้วที่มีเล็บยาวๆแคะเข้าไปอย่างเงี้ย หรือว่าสั่ง ใช้มือจิ้มเข้าไปให้ใช้สำลีก้าน รู้จักสำลีก้านไหมคะหรือว่า cotton bud รู้จักไหมเอ่ย
รู้จัก
อ่าเราเรียกว่าสำลีก้านค่อย ค่อยๆเช็ดน้ำมูกที่มันแห้งแล้วใช่ไหมคะอ่ะค่อยๆแคะออกมาเบาๆหรือถ้ามีน้ำมูกเปียกๆทำอย่างไรคะ
เอาผ้าเช็ด
อ่าใช้ผ้าเช็ดหน้าสั่งเบาๆออกมาไม่ใช่ว่าสั่งแบบว่าสั่งเหมือนข้อนี้ ข้อนี้คือเอาอ่านค่ะไม่สั่งน้ำมูกแรงๆ
ไม่สั่งน้ำมูกแรงแรง
โอ้ฟีดออกมาหมดไส้หมดพุงอย่างเงี้ยมันก็แสบจมูกใช่ไหมคะอย่าสั่งแรงๆไม่งั้นเนี่ย ในจมูกของเราจะมีเส้นเลือดฝอยรู้จักเส้นเลือดไหมเอ่ย บางคนก็ยังไม่รู้จักอ่ะ
รู้จัก แบบเนี้ย
เวลาเกิดเลือดกำเดาไหล เคยไหมคะ
หนูเคย
เลือดกำเดาก็คือเลือดที่มันไหลออกมาจาก
จมูก
จมูกเราเรียกว่าเลือดกำเดาซึ่งในจมูกของเราเนี่ยจะมีเส้นเลือดเล็กๆๆๆๆจำนวนมากถ้านักเรียนสั่งน้ำมูกแรงๆอ่ะสั่งยังไงลองสั่งอย่าสั่งให้มันออกมานะเดี๋ยวน้ำมูกออกมา <laughs> พอสั่งแรงๆปุ๊บก็จะเกิดการแตกของเส้นเลือดทำให้เลือดไหลออกมา
เป็นเลือด
อ๋อดังนั้นเนี่ยเด็กๆไม่ควรจะสั่งน้ำมูกนะคะให้ หายใจหรือว่าสั่งแค่เบาๆพอให้พอน้ำมูกไหลออกมาแล้วก็ใช้ผ้าสะอาดเช็ดนะคะ แล้วข้อสำคัญในการรักษาจมูกของเราเอาอ่านค่ะหลีกเลี่ยง
หลีกเลี่ยง จับหมู
ใครไม่อ่านไม่มีรางวัลให้เดี๋ยวเราให้นักเรียนหญิงอย่างเดียวดีกว่าหลีกเลี่ยงการดมควันพิษ
หลีกเลี่ยงการดมควันพิษ
อ้าวไหนลองนึกดูสิว่า
ควันบุหรี่
อะไรบ้างที่เป็นควันพิษ
ควันบุหรี่ควันควัน
เอาพูดชัดๆ
ควันบุหรี่
ชื่ออะไรคะฮัน ฮันเน่เหรอคะ ชื่ออะไรอ่ะ ชื่ออะไรอ่ะ
เด็กชาย
อันอ๋ออันเขาชื่อเด็กชายอันเสืออินโทโพทองโอ้โห นามสกุลอะไรคะเนี่ย เสืออินโทโพทอง โอ้หนูเป็นคนจังหวัดอะไรคะ อุทัยธานีเหรอคะ <laughs> อ๋อเป็นคนไทยแต่ถามว่าเป็นคนจังหวัดอะไรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์หรือเปล่าเป็นคนหัวหินหรือเปล่า เป็นคนที่ไหนคะชะอำ ที่ไหนอ่ะ เอาให้เวลาไปถามผู้ปกครองมาว่าตัวเองอยู่จังหวัดอะไร <laughs> แต่คุณครูชอบนามสกุลมากเลยนามสกุลอะไรนะคะเสืออินโด อะไรอะเสืออินโทโพทอง น่ารักอะชื่ออันอันบอกว่าควัน อะไรนะคะ
ควันบุหรี่
ควันบุหรี่เป็นการดมควันพิษเอ้ยเป็นควันพิษใช่ไหมคะอ่ะนอกจากควันบุหรี่แล้วอะไรที่เป็น
ควันไป
ควันอะไรล่ะ โอ้ ควันรถยนต์หรือว่ารถจักรยานยนต์ ควันไฟอ่ะควันไฟก็มีพิษ ค่ะเพื่อนตอบเมื่อกี้ไงคะอันตอบว่าควันบุหรี่อ่า <laughs> ควันควันหรือว่าสารพิษเหล่านี้ถ้าดมเข้าไป อาจจะไปทำให้จมูกหรือว่าอวัยวะที่อยู่ข้างในเนี่ยเกิดผิดปกติได้อ่าโดยเฉพาะจมูกสมมุติใครเคยดมกลิ่นบุหรี่บ้าง อ๋อ หลายๆคนก็เคยได้กลิ่นบุหรี่เวลาสูดเข้าไปเป็นยังไงคะ เหม็นนะคะ พอสูดเข้าไปเหม็นมันจะไปสะสมในร่างกายได้อาจจะทำให้เกิดโอ้รู้ด้วยว่าเป็นมะเร็งดังนั้นหลีกเลี่ยงนะคะอย่าไปอยู่ใกล้อ่ะเคยดมควันรถยนต์ไหมคะ อ่ากลิ่นเป็นยังไง เหม็น แล้วก็รู้สึกยังไงกับจมูกบ้าง แสบจมูกอ่าบางทีควันที่เรารับเข้าไปเยอะๆอย่างเงี้ยมันอาจจะเกิดแสบจมูกได้ดังนั้นถ้าเรารักจมูกของเราก็ควรจะหลีกเลี่ยงการดมควันพิษต่างๆอย่างภาพพี่ที่เขาใส่หมวกกันน็อกเขาสวมอะไรด้วย อ่าผ้าเช็ดหน้าในการป้องกันไม่ให้ตัวเขาเองเนี่ยสูดควันพิษเข้าไปนะคะ อ่าแล้วใครที่มีน้องเล็กๆอย่างนี้ โอ้ดูแล้วก็ตัวหนูด้วยถ้าไปอยู่ใกล้กับควันพิษอย่างเงี้ยอาจจะเกิดอันตรายได้แล้วร่างกายของนักเรียนเนี่ยยังไม่แข็งแรงดีรับสารพิษอะไรเข้าไปเนี่ยนักเรียนวันหนึ่งอาจจะเจ็บป่วยง่ายจนถึงต้องไปนอนโรงพยาบาลรักษาตัวเองเลยดังนั้นดูแลรักษา จมูกของเราดีๆด้วยนะคะ อ้าวมีกิจกรรมให้ทำ มีสามข้อ มีรูปข้อหนึ่งเป็นรูปอะไรคะ จมูกข้อสองเป็นรูป ข้อสามเป็นรูป เรามาดูตัวเลือกจะให้โยงเส้น ระหว่างกอไก่ก็คือไม่ฟังเสียงที่ดังมากขอไข่ก็คือไม่ขยี้ตาแรงๆคอควายก็คือไม่สั่งน้ำมูกแรงๆเดี๋ยวดิเดี๋ยวก่อนอ่ะข้อหนึ่งเป็นรูปจมูกน่าจะตรงกับข้ออะไรคะ ใครตอบ คอควาย อ่ามีใครตอบข้ออื่นไหมคะ
ไม่มี
อ่าพิมพ์พิมพ์อะไรคะน่ะ พิมพ์โอ้โหชื่อนักเรียนแต่ละคนพิมพ์อักษรหนูไม่ตอบคอควายแต่หนูตอบข้ออะไรคะ อ้าวคอควายเหมือนกันเฉลยดีกว่าว่าจมูกการดูแลรักษาใช่คอควายไหมเอ่ยอ้าวถูกต้องอ้าวต่อไปภาพข้อที่สองเป็นภาพของหูกอไก่กับขอไข่อันไหนคือการดูแลรักษาหูคะ ไหนใครตอบกอไก่ ใครตอบขอไข่ อ่า เฉลยการดูแลรักษาหูก็คือข้อกอไก่ค่ะอ่าไม่ฟังเสียงที่ดังมาและข้อสามก็ต้องคู่กับข้อ ขอไข่อ่า รางวัลไปหนึ่ง มาต่ออีกนิดนึงอ่า เอาอ่านค่ะการดูแลการดูแลรักษาผมและศีรษะ อ้าวทำอย่างไรไหนลองบอกคุณครูก่อนว่าเราดูแลรักษาผมและศีรษะของเราอย่างไร เก่งมากสระผมใครสระผมด้วยตัวเองได้แล้ว ใครยังให้คุณพ่อคุณแม่สระให้อยู่ ไม่มีเด็กๆช่วยเหลือตัวเองได้แล้ว มาดูกันว่าเราจะดูแลรักษาอย่างไรอ้าวข้อหนึ่งอ่านค่ะสระผมอย่างน้อย
สระผมอย่างน้อย
สัปดาห์ละสองครั้ง
สัปดาห์ละสองครั้ง
สัปดาห์หนึ่งมีกี่วัน หนึ่งสัปดาห์มี เจ็ดวันเจ็ดวันเนี้ยเราควรสระผมอย่างน้อยกี่วันคะ
สอง
อ่าสองวันหรือว่าสองครั้งสระวันละครั้งใครสระทุกวันเลย สระทุกวันโอ้โหเอามือลงแต่เราจะสระยังไงก็ได้แต่อย่างน้อยควรจะสระเจ็ดวันเนี่ยควรสระสักสองวันเพื่อเป็นการรักษาความสะอาดเส้นผมนะคะเพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยเราไปเล่นใช่ไหมคะเราไปเล่นเหงื่อออกเหงื่อมีรสชาติเป็นยังไงใครเคยชิมบ้างเค็มเปรี้ยวด้วย แล้วมันจะไปสะสมที่เส้นผมอาจจะทำให้ผมมีกลิ่น เหม็นนะแม่หอมโอ้โหลูกทำไมผมเหม็นอย่างนี้เพื่อนหอมเฮ้ยเธอทำไมผมเธอเหม็นอย่างนี้ไปอยู่ไกลๆฉันเลยนะใช่ไหมคะเพื่อนก็ไม่ชอบอีกอ่าควรจะสระผมให้สะอาดนะคะแล้ว ไม่หวีผมแรงๆโดยเฉพาะนักเรียนหญิงที่มีผมเป็นยังไงกว่านักเรียนชาย อ่า มีผมยาวกว่านักเรียนชายหวีผมไหมคะ ใช้หวีหวีไหมใครที่มีหน้าม้าใช่ไหมคะก็ใช้แปรงเนี่ยหวีเบาๆซะหน่อยแต่ไม่ควรจะใช้หวีเนี่ยสางผมแรงๆโดยเฉพาะคนที่ไม่ค่อยสระผมเนี่ยเวลาใช้หวีสระเนี่ยหวีมันจะติดใช่ไหมคะโอ้ติดติดติดแล้วก็อยากกระชากหวีลงมาเป็นไงผมหลุดร่วงเจ็บหนังศีรษะไปอีกดังนั้นการดูแลรักษาเส้นผมก็คือไม่หวีผมแรงๆเป็นนักเรียนหญิงก็ควรจะหวีผมเช้าเย็นเข้าใจไหมคะหวีบ้างหรือเปล่าเนี่ย
หนูหนูเคยหวีตอนผมยาวๆค่ะ
โอ้หัว แล้วตอนนี้หวีไหมคะไม่หวีแล้วควรจะหวีทุกวันเช้าเย็นให้ผมมันตรงๆถ้าผมพันกัน